ประชาชนชาวกัมพูชาหลายคนที่เขามาทำงานในฝั่งไทยเนี่ยเขาก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยรวมถึงสถานการณ์ด้วยนะครับทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทครับได้ลงพื้นที่ซอยกีบหมูถนนสุเหร่าคลอง1บางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะฮะไปพูดคุยกับแรงงานกัมพูชานะฮะหลังสมเด็จฮุนเซนมีการโพสต์เรียกแรงงานกัมพูชากลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สั่งการด้วยนะว่าให้เตรียมตำแหน่งงานว่างเพื่อรองรับชาวกัมพูชากว่า 70,000 ตำแหน่งแล้วก็ขู่ด้วยว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยอาจจะถูกไทยเนรเทศกลับในไม่ช้าก็ได้เนี่ยบรรยากาศเช้าวันนี้ก็มีแรงงานเนี่ยเขามาเข้าคิวต่อแถวเพื่อขึ้นรถไปทำงานกับนายจ้างอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกวันนะโดยมีคนที่มารอทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวเมียนมาและกัมพูชานะฮะ
ค่ะทีมข่าวไปพูดคุยกับนายเนียมซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างวัย 58 ปีจากกัมพูชาจังหวัดพระตะบองค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองมาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่ที่นี่มานานกว่า 18 ปีโอ้โหนี่ถือว่านานนะ
ครับ
แล้วก็ถามว่านักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดกลับไปเนี่ยจะทำอะไรนายเนียมก็บอกว่าถ้ากลับไปก็คงไม่มีอะไรทำนอกจากต้องไปทำนาทำไร่แต่หากเลือกได้ต้องกลับไปทำงานที่ประเทศตัวเองกับอยู่ไทยตัวเองขอเลือกอย่างหลังดีกว่าผมขออยู่ไทยดีกว่าถ้ารัฐบาลไทยไม่ไล่กลับผมจะขออยู่ต่อ
ครับอีกคนหนึ่งครับชื่อว่านางนานะครับอยู่ไทยมา8ปีมีอาชีพรับจ้างขายผักนะบอกว่ามาจากจังหวัดกำปงที่บ้านทำนาครับหากินค่อนข้างลำบากครับมาทำงานที่ไทยเนี่ยพอทราบข่าวว่ามีการเรียกตัวกลับประเทศจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากกลับนะอยากทำงานที่ไทยต่อเพราะรู้ว่ากลับไปเนี่ยก็ลำบาก
ใช่เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็รายได้ค่อนข้างดีนะคะเช่นเดียวกับนางเลียมวัย 42 บอกว่าตัวเองมาจากจังหวัดเสียมราชมาอยู่ไทยประมาณ 2-3 ปีแล้วถ้ารัฐบาลกัมพูชาจะให้กลับจริงๆก็จะกลับเพราะว่าตัวเองคิดถึงแม่แล้วก็เป็นห่วงแม่กับลูกนะคะทีมข่าวถามว่าจะกลับไปแล้วจะทำงานอะไรเธอบอกว่าก็คงต้องไปเป็นคนงานก่อสร้างหรือว่าไปทำงานที่รัฐบาลจัดหาให้ตามที่ได้ลงประกาศมาแต่ถ้าเป็นไปได้นะจะขอเลือกอยู่ไทยดีกว่าทำงานเก็บเงินอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปเพราะว่ารายได้ดีค่ะเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยส่งกลับบ้านเงินนะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
10,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือนเลยไปฟังกันหน่อยค่ะ
ครับพี่มีความคิดเห็นยังไงครับที่ทางสมเด็จฮุนเซนเขาเรียกตัวเรากลับ เราอยากกลับไหม
ก็บางทีก็อยากกลับเหมือนกันนะคะ ก็คิดถึงลูกด้วย แม่ด้วย
อ๋อ ครับเรามีครอบครัวรออยู่ที่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ถ้ากลับไปเราจะทำงานอะไรครับ
ก็ถ้ากลับไปก็ สมเด็จฮุนเซนแกจะว่าจะหางานให้ทำก็น่าจะทำก่อสร้างเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ถ้าเกิดทางรัฐบาลเขาจัดงานให้เราก็จะทำตามนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เรามาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้ว
มา3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีคิดถึงที่บ้านไหม
คิดถึงค่ะ
ครับอยาก ให้เรื่องระหว่างสองประเทศนี้มันจบลงไหม
อยากให้สองประเทศนี้จบลงเลยก็ไม่อยากให้มีสงครามเกิดขึ้นหรอกค่ะ
อืม ครับเพราะว่าประชาชนจะเดือดร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ถ้าเป็นไม่ได้เราอยากจะทำงานที่นี่ต่อใช่ไหมหรือว่า
ถ้าอยาก อยู่ได้ก็อยากอยู่ต่อค่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
จ้า
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากแรงงานชาวกัมพูชาบางส่วนเท่านั้นนะที่นักข่าวไปถามแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าส่วนมากเนี่ยคิดยังไงแต่ถ้าเกิดว่าไปสอบถามแล้วจากเมื่อวานเนี้ยก็มีแรงงานที่เป็นแรงงานก่อสร้างเขาก็พูดเหมือนกันว่าอยากอยู่ที่นี่ต่อเพราะรายได้ค่อนข้างดี
ครับ ใช่ฮะแล้วคือหลายคนเนี่ยก็ลังเลนะรัฐบาลของกัมพูชาเรียกกลับบ้านใจหนึ่งก็อยากจะอยู่ไทยต่อแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ต้องกลับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นห่วงทุกฝั่งเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ส่วนบรรยากาศหน้าด่านพรมแดนบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วเช้าวันนี้ครับชาวกัมพูชาเนี่ยมาต่อคิวรอข้ามแดนด่านกันตั้งแต่ตอนตี 3นะฮะโดยด่านฝั่งไทยเนี่ยเปิดประตู 8 นาฬิกาฝั่งกัมพูชาเปิด 9 นาฬิกา
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้
ใช่เนี่ย
คือช่องที่คนเดินอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมจะเห็นแถวยาวเหยียดเลยนะคะคือออกจากฝั่งไทยได้แล้วเนี่ยประตูฝั่งไทยเปิดละแต่ว่าเข้ากัมพูชาไม่ได้
ครับ ใช่
เพราะว่าเขาเปิดเหลื่อมเราไปชั่วโมงหนึ่ง
เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้อีก
ไปไม่ได้เลยค่ะ
ก็ต้องรอต่อคิวแบบนี้คุณผู้ชมครับนางพาชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในไทยกว่า10
ค่ะ
ปีนะแล้วจนทุกวันนี้ลูกทั้งสองก็เรียนหนังสือที่ไทยด้วยยอมรับว่ากังวลมากกลัวเหตุการณ์จะบานปลายครับเพราะว่าอยากอยู่ไทยและตอนนี้ลูกของเธอเนี่ยเป็นเด็กพิเศษต้องหาหมอทุกเดือนนะ
อืม ค่ะ
ถ้ารัฐบาลกัมพูชาเรียกกลับจริงๆเธอบอกเลยว่าคงลำบากมากๆถึงไม่อยากกลับแต่ก็ต้องทำตามกฎหมายของกัมพูชา
ค่ะอันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะคะมาดูอีกจุดหนึ่งที่จุดผ่านแดนบ้านผักกาดจันทบุรีค่ะมีชาวกัมพูชาผ่านแดนเข้าออกตั้งแต่ประตูเปิด 8 โมงปุ๊บก็มีการเดินออกจากด่านประเทศไทยนะคะเป็นการปรับเวลาตามเวลาเปิดปิดด่านใหม่ยังมีแรงงานกัมพูชาบางส่วนเข้ามาทำงานในไทยขณะที่ชาวกัมพูชาจำนวนมากพากันขนข้าวของเครื่องใช้ข้ามแดนกลับประเทศค่ะโดยสถานการณ์โดยรวมจะมีแรงงานกัมพูชาเฉลี่ย 400-600 คนต่อวันข้ามไปมาก็คือไปแล้วก็กลับบ้านนะคะแต่จะใช้วิธีเดินเท้าแบกสิ่งของหรือว่าใช้รถเข็นข้ามแทน
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่ารถยนต์น่ะบางด่านเขาไม่ให้ผ่านด้วย
ใช่
ไม่ให้เข้าด้วยนะคะก็เลยใช้วิธีในการขนของเอา ส่วนรถบรรทุกหรือว่ารถที่ต้องใช้ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรทางกัมพูชายังไม่อนุญาตให้ข้ามแดนค่ะ
ครับเช่นเดียวกับฝั่งไทยนะครับที่งัดเอามาตรการไม่รับไม่ให้นำเข้ามาเช่นกันส่วนจุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมครับตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนนะฮะช่วงเวลา 8 นาฬิกาฝั่งไทยเนี่ยเปิดประตูเหล็กประตูใหญ่นะตามเวลาเลยบรรยากาศโดยรวมหน้าด่านก็เต็มไปด้วยแรงงานครับที่มารอบริเวณหน้าตม.กว่า500คนเพื่อข้ามกลับประเทศตัวเอง
ค่ะ มีข้อมูลนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีแรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในบ้านเราแบบถูกกฎหมายนะ
ครับ
500,000 ประมาณ 500,000 คนแต่ถ้าเกิดว่านับรวมๆกับที่เข้ามาโดยที่ไม่ผ่านการจ้างงานใดๆอ่ะ
ครับ
ไม่ถูกกฎหมายอ่ะนั่นก็คือจะอยู่ที่ราวๆ 800,000 คน
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าคนก็กังวลนะคะว่ามีการไหลออกของภาคแรงงานกัมพูชาเมื่อวานนี้รัฐมนตรีแรงงานมีการให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าไม่เป็นไรเราหาแรงงานชาติอื่นมาทดแทนได้โดยเร็วด้วย ไม่ต้องกังวลผู้ประกอบการนะแต่ว่าผู้ประกอบการบางคนที่เขามีแรงงานเป็นชาวกัมพูชาอยู่ในความดูแลเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนกัมพูชาขยัน
ครับ